อยากถูกหวยรวยทรัพย์กับไม่ซื้อ อยากมีชื่อนักประพันธ์ผัดวันเขียน อยากจะเก่งใยเล่าตัวเจ้าไม่เรียน จวบจนผมเปลี่ยนสีใยเล่าตัวเจ้ายังเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ Sawittha Roth by เจ้ามันค่ะพี่น้องจ้าวันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะมีประเด็นเกิดขึ้นมีคำถามเกิดขึ้นนะคะ จากคนรอบตัวนะคะ ก็คือท่านประธานนะคะ เมื่อวานนี้ และเชื่อว่าทุกๆคนคงจะมีคำถามแบบเราบ้างนะคะ ท่านประธานถามว่าที่รักที่รัก ตั้งแต่เจ้าผ่านกฎมาน่ะ เจ้ามีเงินหยอดกระปุกเท่าใดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มา มีเงินหยอดกระปุกเท่าใดแล้วว่าซั่นทุกคำถามย่อมมีคำตอบถูกบ่ถูกคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ Sawittha Roth จะมาเปิดเผยว่ามีเงินเท่าไหร่แล้ว หยอดกระปุกได้เท่าไหร่แล้ว ดีไม่ดี ถ้าดีขอเสียงหน่อยนะคะ เรามาลุ้นด้วยกันว่าทำ YouTube มา2เดือน ผ่านกฎมา2เดือน เริ่มหยอดกระปุกมาได้เท่าไหร่แล้ว มาดูกันเลยนะคะแอนแอนแอนพี่น้องจ๋าอันนี้คือกระปุกออมสินนะคะ กระปุกออมสินตั้งแต่เดือนสิงหาคมเริ่มหยอดนะคะ เริ่มหยอดนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าสามีถามมาเองบอกว่าที่รัก อันเจ้าหยอดกระปุกได้เงินจักบาทว่าซั่นเพิ่นว่าตั้งแต่เจ้าผ่านว่าซั่นเอาตั้งแต่ข่อยผ่านมาข่อยก็เริ่มหยอดกระปุกแล้วพี่น้อง <laughs> ข่อยเริ่มหยอดกระปุกข่อยบ่รู้นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าได้เท่าไหร่แล้วโอเคนะคะ เรามาดูด้วยกันนะคะอันนี้จะเป็นห้าเส้นค่ะพี่น้องจ๋า5เส้น อันนี้2เส้น อันนี้1เส้นขันบ้านเท่ากับ1สลึง1สลึง2สลึง5สลึงนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันกับเพื่อนจ๋านะคะตั้งแต่ข่อยพลาดมากข่อยหยอดได้นี่พี่น้องข่อยหยอดกับปุกข่อยตลอดเด้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะเพื่อนๆมาดูด้วยกันมันเยอะนะเพื่อนจ๋าแต่ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เรามาดูด้วยกัน อันนี้มันสิมี 10 สลึง 20 สลึง 50 สตางค์นะคะ แล้วก็เงินเหรียญบาท เหรียญ 2 นะคะ เพื่อนๆ จ้ะ นี่แหละค่ะ สามีถามมาเราก็ต้องตอบไป ถูกบ่ถูกคะ แต่เขาก็บ่เอานำเฮาดอกพี่น้อง อันหยอดได้แล้วข้อยก็เอาไปใส่ธนาคารนะคะ ใส่ธนาคารนะคะ ข้อยก็สิไปใส่ธนาคารอันของท่านประธานนั่นแหละ ท่านประธานนั่นให้เงินยูทูบให้พี่น้อง เพราะว่าสามีข้อยพาไปเปิด เอาเงินยูทูบโดยตรงพี่น้องจ้า เขาบอกว่าอย่าให้ปนกันว่าซั่น กับเงินอันเงินเดือนเจ้าของว่าซั่น ถามมาเรามีคำตอบ เชื่อว่าทุกคนคงจะมีคำตอบเหมือนกันกับเรา แบงค์ห้า แบงค์ก็มีเด้อพี่น้อง แบงค์ 10 แบงค์ 20 แบงค์ 5 นี่แหละค่ะ 2 เดือน ตั้งแต่ผ่านกฎมาข้อยก็เริ่มหยอดกระปุกพี่น้องจ้า แบงก์ก็มีพี่น้อง แบงก์หลายแบงก์อยู่พี่น้องจ้า เนี่ย เพราะว่าเจ้าของอัน เนี่ย แบงก์ก็มีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ เมื่อเขาถามมาเราต้องตอบนะเพื่อนๆ จ้ะ อันนี้ก็คือเงินจากตั้งแต่เราผ่านเหมือนกันนะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ ก็มีเยอะอยู่นะ ได้เหรอ ไหน นะคะ เรามาดูใบกันก่อนนะ 10 20 40 45 50 55 60 65 70 75อันนี้เฉพาะอันนี้75นะคะเพื่อนๆจ้ะ75แล้วเรามาดูเงินเหรียญกัน มันจะมีเหรียญ2บาทเหรียญ1บาท อ่านเป็นเงินยูโรค่ะพี่น้องจ๋า เขาถามมาแล้วก็ต้องตอบถูกว่าถูกคะ นะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆอันนี้คือเงินตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ที่ผ่านมานะคะเริ่มหยอดกระปุกให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ก็ได้เยอะอยู่นะเหรียญบาทเหรียญ2เยอะแยะเลยเพื่อนๆ อันนี้ได้เท่าไหร่นะ75ใช่ไหม75เป็นเงินบาทเราก็เยอะอยู่นะเพราะว่าบาทหนึ่งมัน1ยูโรนี่ก็37บาทกว่าเนาะตอนนี้เนาะ อันนี้คือเหรียญ2บาท เหรียญ2บาทได้เท่าไหร่เดี๋ยวเอาเหรียญบาทก่อน เยอะอยู่นะเพื่อนๆจ๋า2เดือนนะเนี่ย2เดือนที่เราหยอดกระปุก หยอดกระปุกตั้งแต่ทำ YouTube ผ่านพี่น้องจ๋า2เดือนนะคะ แต่ยอดนี้คือเราจะบอกนะคะบอกท่านประธานว่าเราได้เท่าไหร่นะคะแต่ท่านประธานไม่ได้เอากับเราหรอกเพราะว่าเราก็เอาไปเข้าบัญชีของเราเลยนะคะ อันนี้คือเหรียญ50สตางค์นะคะ50สตางค์ กับเหรียญ เดี๋ยวแยกก่อน50สตางค์ มันมี50สตางค์20สตางค์นะคะเพื่อนจะ50สตางค์ก็เท่ากับเท่าไหร่18บาทป่ะฮะแม่นบ่มัน37ก็ประมาณ18บาทเนาะ เนี่ย ทุกคำถามมันย่อมมีคำตอบแมนบอแมนคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะเพื่อนจะผ่านกฎแล้วต้องมีคำถามนะคะ มีคำถามเกิดขึ้นเลยว่าคุณได้เท่าไหร่ แมนบอแมน เขาเจ้าสิถามเขาเลยได้พี่น้องตั้งแต่ตัวเฮ็ดมาตัวได้เงินจักบาทแล้วเด้ โอ้ยเนาะมันก็ต้องใส่เวลาหน่อยแน่แม่นบ่แม่นคะ บ่แม่นว่าเฮ็ดปุ๊บปั๊บสิได้เงินเลยเด้มันบ่แม่นพี่น้อง แต่เฮ็ดแนวอื่นก็ใช้เวลาคือกันนะคะ อันนี้คือเหรียญ 50 สตางค์ อันนี้สองอันนี้ก็ 1 ยูโรนะคะ 1 ยูโรก็ 37 บาท 37 38 บาท อันนี้เราก็แยกไว้ ทีนี้มา 20 สตางค์ 20 สตางค์นะคะ เยอะอยู่นะ สวิตา ทำไมเธอเก่งจังเลย เก่งจังเลย เธอมีเงินหยอดกระปุกเยอะจังเลย เห็นไหม 2 เดือนเองเนี่ย 2 เดือนนะคะเพื่อนๆ จ๋า ถ้าเราขยันสักอย่างแม่นบ่แม่นคะ ขยันอดออม ขยันเก็บหอมรอมริบ แม่นบ่แม่น ใช้เราก็ใช้อยู่ แต่เราก็ต้องรู้จักแบ่งไว้บ้าง รู้จักแบ่งไว้บ้าง บ่แม่นว่าซื้อกินหมด มื้อหน้ามาบ่มีแล้วบัดนี้ แม่นบ่แม่นคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ อันนี้คือ 10 สตางค์ 20 สตางค์ 50 สตางค์ แล้วก็ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ 20 ด้วยกัน อันนี้ 20 อันนี้ 10 20 50 1 บาท 2 ยูโร แล้วก็ 75 เนาะ นี่เนาะ 75 เนาะ อันนี้เหรียญ 5 เซน 2 เซน 1 เซน เดี๋ยวเรามาดูกันเหรียญ 2 บาท ว้าว 2 บาทก็ได้เยอะนะคะเพื่อนๆ ดูสิ เนี่ย เฮียตรงนี้เป็น 2 บาท 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 57 อันนี้ 57 เนาะ 57 บวก 75 ก็เป็น 132 132 แล้วเนาะ อันนี้หนึ่งเหรียญ เหรียญบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 123 บวก 43 ก็เป็น 166 แม่นบ่แม่นคะ 166 เนาะ 166 อันนี้เหรียญนี่อีก 166 167 168 169 170 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 อันนี้ 86 186 แล้วนะเพื่อนๆจ๋า 186 แล้วก็มานับเหรียญนี้ โอ้ ได้ 200 กว่าเพื่อนๆจ๋า นะคะ ได้ 200 กว่านะคะ 200 กว่าก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ 7,000 กว่านะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ 7,000 กว่านะคะ ถูกปะถูกคะ 2 เดือน 7,000 กว่า มันน่าทำไหมคะเพื่อนๆ 2 เดือน 7,000 กว่า 2 เดือนได้ 200 กว่ายูโร อันนี้คือซุปเปอร์เลย แม่นบ่แม่นคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ YouTube ด้วยกัน และเรามาหยอดกระปุกด้วยกัน ช่วยกันหยอดกระปุกนะคะ ท่านประธานจ่ายให้เราจริงค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เรามาลุ้นกันต่อไปนะคะ ลุ้นกันต่อไป นี่คือเงินจากการทำ YouTube มา 2 เดือนค่ะเพื่อนๆจ๋า รักนะจุ๊บจุ๊บ เป็นกำลังใจให้กับ Sawittha Roth ด้วยนะคะ เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนมันต้องสู้และรู้จักอดออม สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน สวัสดีค่ะ Tschüss.